ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Daily New Life นะคะ-TH ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ
ปืน
ไปเรื่องการเมืองเลยแล้วกันครับเรื่องการเมืองนะฮะมีหลายประเด็นเลยกันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ฮะ
โอ้ ไม่น่าจะเชื่อว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาการเมืองร้อนมาก
กรณีการเตรียมตัวจัดตั้งพรรคประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐ
คุณธีรวัฒน์ พรรคพลังประชารัฐ
ใช่ครับเพราะว่าคือในเดือนกันยายนนี้มันจะมีการพูดง่ายๆว่ามีความเชื่อกันว่ากฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสจะโปรดเกล้าลงมาแล้วนะครับในเดือนกันยาพอโปรดเกล้าปุ๊บต้องนับเนื่องไปอีก90วัน
ครับ
กว่าจะบังคับใช้ซึ่งใน90วันเนี่ย60วันจะต้องเป็นเวลาในการทำ primary vote เอ้ยไม่60วันจะต้องเป็นเวลาในการทำการแบ่งเขตใหม่30วันทำ primary vote แต่ว่าหมายถึงว่าคุณจะต้อง
ครับ
มีสภาวะพรรคอยู่ในช่วงนั้นประมาณ90วันดังนั้นเดือนกันยายนนี้พรรค ที่เราดูท่าทีที่สุดว่าใครจะเข้ามาร่วมเนี่ยก็คือพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ครับ
จะต้องมีความชัดเจนแล้วว่าใครจะมาร่วมบ้างคนดังคนไหนจะมาร่วมและใครจะเป็นหัวหอกนำพรรคซึ่งข่าวรายงานข่าวแจ้งนะครับว่า ในช่วงเดือนกันยายนนี้นี่แหละที่คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็คุณอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับจะลาออกมาเพื่อเป็นผู้นำพรรคพลังประชารัฐโดยมีแนวโน้มว่าคุณสนธิรัตน์เนี่ยจะนั่งเก้าอี้
ครับ
ผู้นำพรรคก็คือนั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคเลยแล้วคุณอุตตมะเนี่ยจะนั่งเก้าอี้เลขาพรรคซึ่งก่อนหน้านี้ถามว่าสองท่านเนี่ย ก็เคยมีข่าวว่าจะต้องการมาร่วมทำงานการเมืองกับคุณสมคิดอยู่แล้ว เคยมีข่าวก่อนหน้านี้แล้วว่าจะลาออกแต่ว่าเดือนกันยายนนี้จะต้องมีความชัดเจนเพราะสภาพมันต้องมีสภาพของพรรคที่ชัดเจนในช่วงที่มีการทำ primary vote หรือมีการแบ่งเขตเลือกตั้งแล้ว ซึ่ง สัปดาห์นี้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันประชุมครม.เนี่ยมันเป็นประเด็นวาระสำคัญเรื่องใหญ่เลยที่เราจะต้องดูกันว่าคสช.เนี่ยจะมีการประชุมเพื่อคลายล็อกให้พรรคการเมืองทั้งสิ้น6เรื่องจะมีมาตรการอะไรบ้างแล้วก็เรื่อง primary vote เนี่ยเขาจะให้ได้ข้อสรุปว่าการใช้มาตรา 44 ทำ primary vote เนี่ยจะใช้ในแง่ไหนซึ่งเบื้องต้นที่มันเคยมีข้อเสนอมา
ครับ
ก็คือจะต้องใช้ทำ primary vote เป็นรายภาคหรือไม่ก็ถ้าไม่ทำ primary vote ก็ต้องมีกระบวนการอะไรก็ตามที่จะต้องมีการรับฟังความเห็นประชาชนในการเลือกผู้สมัครตามมาตรา 45
นะครับเห็นคุณธนกรมาอีกเรื่องหนึ่งคุณธนกรวังบุญคงชนะนะฮะโฆษกกลุ่มสามมิตรนะเขาพูดกรณีบิ๊กเซอร์ไพรส์ของคุณสมศักดิ์ เทพสุทินนะ
ก็เรื่อง big surprise เนี่ยก็คือตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะเปิดเผยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าพอมันมีกระแสโจมตีกลุ่มสามมิตรขึ้นมาเยอะๆก็บอกว่าโอเคงั้นเงียบก่อนขอให้ย้ายพ้นกระแสโจมตีดังนั้นแต่ว่าบอกว่ามีแน่ๆซึ่งทราบเบื้องต้นว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าการเปิดตัวอดีตสสเลยก็ได้ ซึ่งเรื่องที่มีการโจมตีกลุ่มสามมิตรนะครับคุณอนุชานาคาศัยนะครับเสี่ยแฮงซึ่งเป็นคนอีกคนหนึ่งในกลุ่มสามมิตรเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่า อย่า ที่มาบอกว่ากลุ่มสามมิตรเนี่ย ดำเนินการทางการเมืองก้าวหน้าล้ำไปจากพรรคอื่นเนี่ยเขาบอกไม่ใช่คุณต้องมาดูว่า1สามมิตรยังไม่ใช่พรรคข้อ2ก็คือเขามีดู Facebook ดูข่าวก็เห็นการเคลื่อนไหวว่าพรรคการเมืองอื่นก็เคลื่อนไหวในพื้นที่เหมือนกัน
อืม
ดังนั้นก็คือมันก็เหมือนกับเจ้าๆกันไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่ามาบอกว่าเราโดนเราดูดเพราะเรายังไม่ได้มีสถานะเป็นพรรคนะ
อ่า นะครับมาดูความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างมั่งพรรคเพื่อไทยเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะแหล่งข่าวแกนนำเพื่อไทยก็บอกว่าเตรียมพร้อมนโยบายที่จะเตรียมลงหาเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้แล้ว
มันน่าสนใจมากครับเรื่องนโยบายพรรคเพื่อไทยเพราะว่า
เออ อืม
คือคุณทักษิณชินวัตรนะครับก็มีการประเมินจากเรื่องโพลที่เขาทำขึ้นมาบอกว่ามีความเชื่อว่าเป็นไปได้ว่าได้แลนสไลด์แน่ก็คือ260เสียงขึ้นไป
ครับ คาดว่าเพื่อไทยมาแน่260เสียงจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน
โอ้ 200แต่มันยากนะเพราะจริงๆรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีการกำหนดจำนวนสสที่พึงมีไว้นะซึ่งมันทำให้เกิดสภาวะพรรคเดียวไม่ได้ในรัฐบาล
ละก็ เป็นการคาดการณ์ของคุณทักษิณเขาอ่ะ
แต่ทีนี้เขาก็เลยมีการสั่งไปก่อนนะครับว่าจะต้องมีการทำนโยบายแล้วโดยที่ต้องเน้นนโยบายในเรื่องของการดูแลปากท้องแล้วก็อีกอย่างนโยบายที่จะต้องโดนใจซึ่งเรื่องนโยบายโดนใจเรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงและคิดว่าเป็นที่ฮือฮาแน่ถ้ามีการประกาศออกมาได้จริงก็คือการปรับปรุงปฏิรูประบบอะไรต่างๆในกองทัพ
อืม อืม อืมอืม
เช่นเรื่องความโปร่งใสในเรื่องการใช้งบเรื่องระบบของแบบการบริหารในกองทัพการแก้ไขพรบกลาโหมเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งยกย้าย
อืม เรียกว่าตั้งนโยบายมาชนกองทัพเลย
ใช่โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่คิดว่าหลายคนสนใจมากก็คือเรื่องเขาบอกว่าเพื่อไทยจะชูนโยบายการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะครับเพราะว่าเห็นว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในภาวะศึกมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแล้วก็ข้อ2ก็คือว่า
ให้มาสมัครใจแทนนะอยากมาสมัครก็มาแต่ว่าไม่ไปเกณฑ์เพราะว่าเขาบอกว่าฐานเกณฑ์เนี่ยหลังๆเนี่ยถูกเอาไปใช้งานผิดวัตถุประสงค์
สมัครใจแทน ใช่
ครับ
แล้วก็ยังถูกซ่อมถูกอะไรซึ่งเพิ่งเป็นข่าวไปเมื่อเร็วๆนี้
อ่า อ่า
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทหารเกณฑ์จะต้องที่เขาอยากจะมีการปฏิรูปกองทัพก็คือเรื่องของ เขาจะยกเลิกการซื้อเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำนี้ซื้อมาอย่าง
ก็มีการจ่ายเงินงวดไปแล้วนะแต่เขายังต่อไม่เสร็จ
เออ นะ
แต่ทีเนี้ยจะยกเลิกการใช้เรือดำน้ำเขาบอกว่ามันไม่มีความจำเป็นที่เราต้องซื้อยุทโธปกรณ์เพราะว่าเงินเอาไปใช้สาธารณสุขดีกว่า
อ่า อ่าคือ
เราคิดว่านโยบายแบบนี้โดนใจไหมครับเนี่ย
จะเอาไปสร้างโรงพยาบาลดีกว่าโอ้โหนี่ฮะนี่ฮะถือว่าเป็นนโยบายที่คุณทักษิณเขาคิดมาแล้วอ่ะ
ใช่ อืม เรียกว่า คือพูดง่ายๆชนกับกองทัพเลยนะแล้วคนก็แล้วคือกองทัพตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าคนก็หมั่นไส้กองทัพอยู่ในบางเรื่องเหมือนกันจริงอย่างเรื่องทหารเนี่ย
อืม เหรอ เหรอ เออ
ที่แบบเขาตอบกันได้เคลียร์เรื่องว่าจะเอาผิดยังไงกับอีคนที่ทรมานซ้อมพลทหารพวกเนี้ยซึ่งมัน
ตอนนี้ก็อาการยังโคม่าอยู่นะ
ใช่ครับแล้วมันมีหลายรอบมากแล้วเรื่องที่รุ่นพี่บ้าๆบอๆไปซ่อมน้องไปซ่อมพลทหารแล้วเกิดปัญหาเนี่ย หรือไม่ก็คนก็หมั่นไส้เรื่องที่ทหารเอาทหารเกณฑ์เนี่ยไปใช้งานในบ้านพักอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ก็เลยเขาบอกว่าถ้าเห็นนโยบายปฏิรูปชนแบบนี้อาจจะชอบก็ได้
ก็วางแผนมานะ
อืม
อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งครับเนี่ยฮะกรณีคุณประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับเป็นนักวิชาการคนหนึ่งนะที่หลบหนีหมายจับของทางการไทยนะก็ได้โพสต์ข้อความลงใน
ครับ ครับ
Facebook ของคุณประวินเขาเนี่ยนะ
อืม
ก็บอกว่าได้รับแจ้งว่านายสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลนะครับเป็นนักวิชาการที่หลบหนีหมายจับของคสช.
อืมซึ่งเป็น คนนี้เขาจะโดนคดี112เยอะ
112 ด้วยนะก็คือว่ามีเบื้องสูงเนี่ยนะ
เพราะว่า เขาเป็นคนชอบวิจารณ์สถาบัน
เขาบอกว่าคุณสมศักดิ์นี่ครับไปหกล้มในห้องน้ำในบ้านพักที่กรุงปารีสฝรั่งเศสก็คือคุณสมศักดิ์หนีไปตั้งนานแล้วล่ะเดินทางไปอ่ะที่ปารีสแต่ว่ายังไม่ได้กลับมา
อืม ประมาณปีตั้งแต่ตอนปี57
ปรากฏว่าไปอุบัติเหตุครับล้มในห้องน้ำเบื้องต้นอาการครับเส้นเลือดในสมองแตก
ซีกซ้าย
ร่างกายซีกขวาเนี่ยยังขยับไม่ได้
ครับ
นะ แพทย์ให้ยาเพื่อลดการหยุดไหลของเลือดในสมองอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม
คุณประวินก็ได้โพสต์ Facebook รายงานอาการครับบอกว่า ส่งผลให้ร่างกายฝั่งขวาของคุณสมศักดิ์เนี่ย ขยับได้น้อยนะรู้สึกตัวแต่ว่าพูดไทยได้ดีแต่อังกฤษพูดลำบากนี่ฮะปรากฏว่าส่วนอนาคตเนี่ยอาจจะต้องทำในกายภาพบำบัดแต่ว่าจะยังไงก็
อืม อืม ยังไงก็ ยังไม่แน่ใจเพราะว่าเพิ่งเกิดเรื่องเมื่อวาน
ไม่แน่ใจหมายถึงว่าไม่รู้ว่าจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะแล้วก็เตรียมที่จะ พิจารณาย้ายคุณสมศักดิ์เนี่ยไปรักษาสถานพยาบาลที่ดีที่สุดของฝรั่งเศส
ครับ
โอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลน่าดูเหมือนกันนะกรณีนี้นะ
อืมเพราะเขาดังมากในโซเชียลอาจารย์สมศักดิ์
นะครับนะแล้วก็เห็นว่าวันก่อนนะครับวันก่อนนะเมื่อวานนี้ที่อาคารสำริดวิทยากรนะครับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามครับวันเกิดของป๋าเปรมครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษครับทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิด
เมื่อวาน
98 ปีครับคุณพีครับ
โอ้โฮ
อืม
ครับผมนี่ฮะก็คือว่าปีนี้เนี่ยป๋าเปรมนะ
ไม่เปิดบ้าน
ไม่เปิดบ้านให้เหล่าบรรดาทหาร
อืม
ชั้นผู้ใหญ่ เข้าไปเรียกว่าไปอวยพรวันเกิดเหมือนเช่นทุกปี
ใช่
อืม
โดยเหตุผลว่าป๋ายืนนานไม่ได้นะแล้วก็แพทย์ก็อยากให้พักผ่อนอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
แล้วก็แต่ว่ามีกำหนดการที่จะไปนะฮะ ทำบุญที่วัดราชบพิตรเนี่ยนะก็คือไปเข้าเฝ้าครับกราบสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช
อืม
สกลมหาสังฆปรินายกนะครับมีการถวายพระทหารเพลพระไตรและเครื่องไทยธรรมแก่สมเด็จพระสังฆราชด้วยนะครับแล้วก็พระพรหมมุนีด้วยนะก็มีบรรดามีแค่ญาติสนิทครับคนสนิทแล้วก็อดีตนายทหารชั้นผู้ใหญ่ร่วมทำบุญในวันนี้ก็คือเมื่อวานเท่านั้นนะ
ครับ
ป๋าเปรมสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะดูจากใบหน้าเนี่ยครับทักทายทุกคนครับแล้วก็สวมเสื้อพระราชทานนะครับสีส้มนะฮะเป็นสีวันเกิดนะก็คือวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับแล้วก็ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วนักข่าวก็ถามว่าอยากฝากอะไรกับบ้านเมืองเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับป๋า
อืม 90 สีส้ม อืม
วันเกิดปีนี้ ป๋าไม่ได้ตอบอะไรครับยิ้มส่งยิ้มให้ผู้สื่อข่าว
อืม ก่อนกลับ
แล้วก็เดินทางกลับเลย
ปีนี้ป๋าไม่พูด
ไม่พูดเลยนี่ครับนี่ฮะ